จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพาน้องยิ้มและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันที่ 6 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพาน้องยิ้มและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2566 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการ ทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสาร่วมกันมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและเลี้ยงอาหารแก่เด็กนักเรียนและได้แบ่งกลุ่มปฏิบัติงานบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งไม้กวาดเก็บขยะเศษวัสดุณศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงพระราชกรณียกิจนานับประการทั้งด้านกฎหมายด้านการศึกษามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโครงการกำลังใจในพระดำริมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาในพระดำริรวมถึงมูลนิธิและองค์กรในพระอุปถัมภ์ต่างๆด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่ประจักษ์ในดวงใจของประสงค์นิกรชาวไทยตลอดมา ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไปจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีมิสเตอร์โทนี่รายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไป ดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด